ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับ ช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของเศรษฐกิจนะครับเป็นประจำที่เราร่วมพูดคุยกันครับกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วล่ะครับสวัสดีครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณศรีชัยและท่านผู้ฟังครับ
ครับวันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นที่อยากจะชวนอาจารย์พูดคุยกันนะครับแต่ว่าเรื่องแรกก่อนเลยเนี่ยเป็นเรื่องราวของฝากฝั่งประเทศสหรัฐเนี่ยนะครับอาจารย์ครับที่มีข่าวคราวออกมานะครับหลายๆคนฟังแล้วก็ ขนลุกสยิวดีเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะธนาคารสหรัฐเนี่ยกว่าครึ่งเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเสี่ยงที่จะล้มละลายจริงหรือเปล่าตาม Silicon Valley Bank หรือเปล่าอาจารย์ครับ
คือข้อแรกเนี่ยเมื่อมีควันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
และมีไฟไหม้เกิดขึ้นจุดเล็กๆหลายคนก็ยังเฝ้าระวังว่าไอ้ไฟกองเล็กๆนั้นเนี่ยมันจะลุกลามเป็นไฟป่าไหมเป็นไฟที่ไหม้กันหมดไหมเพราะฉะนั้นผมเชื่อความกังวลเนี่ยมันมีความกังวลได้นะครับ
อืม ครับ ครับ
แต่คำถามว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเนี่ยยากมาก
อืม อืมครับ
สมมติถ้าเราคิดถึงอย่างนี้นะครับสมมติมีข่าวลือว่าหมู่บ้านหมู่บ้านนึงเนี่ยคนเป็นหนี้กันหมดเลยกำลังจะล้มละลายทั้งหมู่บ้านเราจะกลัวและสงสัยฮะแล้วเรากลัวว่ามันจะลามไปหมู่บ้านอื่นเราก็จะดูว่าไอ้หมู่บ้านเนี้ยเขาค้าขายกับใครบ้างเขาเป็นหนี้ใครบ้างถูกไหมฮะ
ครับ
แต่คำถามคือถ้าเราไปถามหมู่บ้านเขาเนี่ยหมู่บ้านคุณเนี่ยกำลังจะล้มละลายหรือเปล่าไม่มีใครตอบหรอกครับ
ครับ
แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นที่จะรู้แต่อาจจะ
อืม
แก้ไขปัญหาหรือว่าดูแลเพราะฉะนั้นถ้าถามเนี่ยนะครับถามผมว่าธนาคารของสหรัฐจะแย่ลงจริงไหม
ครับ
คำตอบคือในหลักการเป็นไปได้
อืมครับ
ข้อที่สองเนี่ยมีข้อสันนิษฐานว่าสถาบันการเงินของสหรัฐเนี่ยจะล้มลงหลายราย
ครับ
เป็นไปตามนั้นซึ่งเราก็จะเห็นนะครับไม่ว่าเป็น เอส วี บี Silicon Valley Bank ไม่ว่าจะเป็น
อืม
First Republic อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
แต่ต่อมาเขาบอกว่าเอ๊ะแล้วธนาคารของยุโรปเนี่ยจะมีนะเราก็เจอ Credit Suisse นะครับ
ใช่ครับอืม
นะครับแต่ว่าทั้ง สองสาม ประเด็นเนี่ยมันก็เป็นข่าวลือและก็เป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นข่าวที่อย่าง Credit Suisse เนี่ยมันมีปัญหามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วมันก็หุ้นมันก็มีราคาลงแล้วก็ค่อยๆเป็นปัญหาแต่ถามว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ยินแบงก์อื่นไหมที่มีปัญหาโอ้โหเยอะเลยครับ
ครับ ครับ
เช่นแบงก์ในเยอรมันผมไม่เอ่ยชื่อนะ
ครับ
โอ้จะมีปัญหาจะล้มลงนะครับและแบงก์ในสหรัฐตอนนี้หลายแบงก์เลยมีราคาหุ้นที่ตกลงแล้วก็บอกชื่อว่าแบงก์นี้จะมีปัญหานู่นนี่นั่นแต่ณวันนี้เราไม่เห็นแบงก์ในยุโรปมีปัญหาเพิ่มเติม
อืม ครับ
ทั้งทั้งที่มีคนเชื่อและในโลกโซเชียลบอกว่าล้มชัวร์ หรือโอกาสล้มสูง
อืม ครับ
แต่เราไม่เห็นนะครับ
ครับ
ต่อมาถ้าเป็นแบงก์ในสหรัฐเรายังไม่เห็นเพราะว่าเฟดจะเข้ามาดำเนินนโยบายเติมสภาพคล่องจัดการนู่นนี่นั่นคือเราไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นไงนะครับแต่ข้อมูลณวันนี้เนี่ยสังเกตนะครับว่าหุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ยไม่เด่นแต่ตลาดหุ้นสหรัฐไม่ได้ย่อนะครับ
ครับ อืมครับ
ไม่ได้ย่อลงรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าหุ้นกลุ่มแบงก์อาจจะลดลงไป สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนกลัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนกลัว
อืม
จะถามว่าเอาแล้วทำไมตลาดสหรัฐยังอยู่ได้ล่ะ
ครับ
ถ้าแบงก์สหรัฐมีวิกฤตนะครับวิกฤตทางการเงินเนี่ย ส่วนใหญ่จะนำพาไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจเช่นตอนของสหรัฐอเมริกาตอน Hamburger Crisis โอ้โหแบงก์ใหญ่ๆล้ม
ครับ
และทำให้เกิดเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกหรือเหตุการณ์ต้มยำกุ้งของไทยเนี่ยมันมีการผูกพันกับบริษัทเงินทุนและหลักทรัพย์ที่ทำให้การปิด
อืม ครับ
ห้าสิบหก Finance จึงเป็นที่มาของสุดท้ายลดค่าเงินบาทและเป็นวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับ
ครับ
และก็อย่างหลายๆประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นที่เคยมีวิกฤตนะครับหรือต่างๆเป็นปัญหามาจากระบบธนาคารทั้งสิ้นครับ
อืม
เพราะนั้นมันจึงนำพาให้เศรษฐกิจมีปัญหาแต่อย่างที่ผมบอกตั้งประเด็นจากข้อมูลณวันนี้ไม่เห็นหุ้นสหรัฐร่วงนะครับทั้งระบบแต่หุ้นแบงก์กลุ่มแบงก์อาจจะลงได้เพราะการขาดความมั่นใจเพราะฉะนั้นผมตอบคำถามนะครับ
ครับ ครับ
ในหลักการเป็นไปได้แบงก์สหรัฐสภาพคล่องอาจจะส่วนเซแต่ล้มหรือเปล่าตอบไม่ได้
อืมๆ ครับ
สองการที่แบงก์สหรัฐถ้ามีปัญหาก็น่าจะมีปัญหาในรายที่ไม่ได้ใหญ่มากและน่าจะแก้ไขได้จึงทำให้คนยังมั่นใจในการซื้อหุ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมตอบจากข้อมูลณวันนี้นะครับหนึ่งไม่มีใครรู้ว่าแบงก์จะล้มหรือไม่ไม่มีใครรู้ว่าปัญหาหนักหนาสาหัสแค่ไหนเพราะไม่มีใครมาเปิดเผยข้อมูลแน่ๆ
ครับ ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องความมั่นใจประชาชนแต่ณวินาทีนี้ความมั่นใจในกลุ่มแบงก์ลดลงทำให้ราคาหุ้นแบงก์ของสหรัฐร่วงลงแต่ถามว่าภาพรวมของเศรษฐกิจร่วงไหมไม่นะครับตลาดหุ้นสหรัฐยังดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมตอบเป็นฉากๆแบบนี้เนาะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ตอบชัดเจนแบบนี้
ครับ ครับ <chuckles>
อธิบายอย่างแจ่มแจ้งแบบนี้คุณศรีชัยรู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไร
ครับ ต้องไปหาเรียนต่อกันได้นะครับ หรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อได้ในการไปเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับนะโอเคได้ครับต่อต่อ
<laughs> ครับ จริง ๆ แล้วมันก็มีหลากหลายปัจจัยที่เขามองกันนะครับอาจารย์ครับ อย่างเรื่องของดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่มีการปรับอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น เอ๊ะ มันปรับดอกเบี้ยสูงขึ้นเนี่ย แน่นอนแล้วว่าดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ คนที่กู้เงินไปเนี่ย การชำระหนี้นะครับ หรือว่าความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยมันอาจจะแบบว่าลดลงหรือเปล่า มันจะต้องชำระหนี้สูงขึ้น แล้วก็อีกหลาย ๆ แบงก์เนี่ย คือทั่วโลกเขาก็กังวลกันเหมือนกันนะครับอาจารย์ว่ามันก็มีหลาย ๆ แบงก์เหมือนกันที่มีความสำคัญต่อระบบการเงินของโลกด้วยนะครับ ในส่วนของธนาคารของสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับอาจารย์ครับ อันนี้ก็อาจจะมีส่วนเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับอาจารย์ เกี่ยวกับเรื่องราวของอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกา ณ ตอนนี้เนี่ยครับอาจารย์
ครับผมตอบอย่างนี้นะ
ครับ
ผมเชื่อว่ามีคำที่เป็นวลีของไทยแล้วก็มีวงดนตรีชื่อดังวงหนึ่งของไทยเนี่ยเอาไปแต่งเพลงนะครับ
ครับ
ก็คือฝนตกคนก็แช่งฝนแล้งคนก็ด่ามนุษย์นี่หนอด่าทอเทวดาเห็นไหมฮะ
<laughs> ครับ ๆ
คือมันเป็นลักษณะที่ว่าทำอะไรก็ผิดหมด
อืม
ถามว่าดอกเบี้ยไม่ขึ้นอ่าเราไม่ขึ้นดอกเบี้ยสิเอาละคุณจะปล่อยให้ประเทศเจอปัญหาเงินเฟ้อเดี๋ยวจะเงินเฟ้อรุนแรงเศรษฐกิจจะวุ่นวายขาดเสียภาพ
ครับ อืม ครับ
เพราะนั้นคุณเนี่ยต้องขึ้นดอกเบี้ยสกัดเงินเฟ้อสิอ่าโอเค
อา ครับ
นะครับต่อมาพอขึ้นดอกเบี้ยอ้าวขึ้นดอกเบี้ยเป็นไงล่ะเห็นไหมที่ขึ้นผ่านมาเนี่ยสถาบันการเงินเนี่ยดูไม่มั่นคง
อืม อืม
คุณขึ้นดอกเบี้ยทำไมเนี่ย
เออ
ทำไมไม่รีบลด
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยสังเกตได้ว่านักเศรษฐศาสตร์เองเนี่ยเวลาแก้ไขปัญหาก็ต้องยอมรับว่านี่ขนาดมืออาชีพอย่างธนาคารกลางสหรัฐนะ
ครับ
อันนี้ผมย้อนประเด็นก่อนนะครับ อันนี้เราพูดตามหลักวิชาการนะ
ครับ
หนึ่งตำรับตำราที่เรียนเนี่ยเราเรียนจากฝั่งยุโรปกับสหรัฐอเมริกากันเยอะ
อืม ครับ
นะครับ คือคนไทยเนี่ยจบจากสหรัฐจากยุโรปเนี่ยเยอะมากนะครับ
ครับ
แล้วเราก็เชื่อนะ เวลาตอนตกพูดอะไรเราก็เชื่อ
ครับ
ทฤษฎีเขาบอกอะไรมาเราก็เชื่อตอนต้มยำกุ้งเนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกคุณต้องปล่อยให้แบงค์ล้ม
เออ
แล้วคุณก็ขายทรัพย์สินเอา
ครับ
คุณเข้าไปในกระบวนการแปลงหนี้เป็นทุน แล้วก็ขายทรัพย์สินในราคาทอดตลาดถูกๆ แล้วเดี๋ยวคนมาลงทุนแล้วก็คุณมั่นคงเอง
ครับ อืม
สหรัฐอเมริกาแก้ปัญหาตั้งแต่ Hamburger Crisis ไม่เคยขายแบงก์อะไรให้ใครเลยนะครับ
ครับ
แล้วพอพอกรณีของ Silicon Valley Bank เนี่ยหรือ First Republic เนี่ยถ้าเป็นของเขาแนะนำภาคตะวันตกแนะนำเนี่ยทางฝั่งเอเชียหรือประเทศเล็กๆเขาบอกว่าอ๋อคุณต้องปล่อยให้แบงก์ล้มเพราะคุณมีสถาบันประกันเงินฝากแล้วทำไมคุณเอาเงินภาษีประชาชนเนี่ยไปอุ้มแบงก์ล่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะไปอุ้มคนรวยทำไมอะไรแบบนี้สังเกตไหมเวลาเจอปัญหาปั๊บเนี่ยเขาก็อุ้มทันทีนะ
ครับ อืม อืม ครับ
นะประกันเงินฝากร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะพอกลับมาเนี่ยสหรัฐอเมริกามีปัญหาตั้งแต่ Hamburger Crisis เนาะ
ครับใช่ครับ
เขาเลยพิมพ์เงินสหรัฐออกมาเต็มไปหมดเลย
อื
จนให้ตอนนี้เนี่ยเขามีหนี้สาธารณะเนี่ยคือเยอะมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยเนี่ย
ม ครับ
แล้วก็สูงเกินทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สภากับการเมืองนะคุณคุยกันให้ดีๆนะ
อืม
ถ้าเนี่ยภายในสิ้นเดือนเนี่ยหรือสัปดาห์เนี่ยคุณตกลงเพิ่มเพดานหนี้ไม่ได้เนี่ยคุณอาจจะต้องปิดหน่วยงานราชการบางแห่งแล้วคุณอาจจะต้องผิดนัดชำระหนี้นะหนี้ที่ไปกู้ทั้งโลกเนี่ย
อืม ครับ
และอาจจะนำพามาซึ่งหายนะวิกฤตของโลกก็ได้นะอ่ะเห็นไหมฮะ
ครับ
นี่คือจุดที่เราพูดถึงความเข้มแข็งความมั่นคงอ่ะสหรัฐอเมริกาบอกเขาออก คิว อี นะเขากู้หนี้ยืมสินนะจากนานาชาตินะเขาพิมพ์เงินสหรัฐมาเอาพันธบัตรมาค้ำ
อืม ครับ
พอเสร็จมันก็เลยเป็นที่มาของทำให้เศรษฐกิจสหรัฐฟื้นแต่พอฟื้นปั๊บมันมีผลข้างเคียงคือเงินมันเฟ้อ
อืม
พอเงินมันเฟ้อปั๊บทำไงล่ะถอน คิว อี ออกและก็ขึ้นดอกเบี้ยและเงินเฟ้อมันสูงมากจากปัญหารัสเซียยูเครน
อืม
ซึ่งภาคตะวันตกก็เลือกว่าผมไม่ไกล่เกลี่ยนะคุณลบกันไปเถอะ
ครับ
น้ำมันก็เลยแพงเพราะน้ำมันแพงเงินมันก็เฟ้อจัดนะครับ
ครับ
พืชพันธุ์ธัญญาหารส่งไปไม่ได้เงินก็เฟ้อสูงขึ้นก็จึงขึ้นดอกเบี้ยพอขึ้นดอกเบี้ยปั๊บเงินเฟ้ออะไรจะลงอ้าวแบงค์ล้มถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเพื่อตอบคำถามคุณศรีชัยว่าการแก้ไขปัญหานั้นต้องเลือกแก้ทีละประเด็นเพราะมันมีผลข้างเคียงเสมอ
อืม
เพียงแต่เขาจะลดผลข้างเคียงอะไรเพราะฉะนั้นตอนนี้ธนาคารกลางสหรัฐทำในสิ่งที่ทุกคนเห็นพร้อมกันว่าใช่ขึ้นดอกเบี้ยจนถึงจุดสูงสุดแล้วส่งสัญญาณว่าเฟดไม่มีความจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกแต่ถ้าเงินเฟ้อไม่ลงเฟดต้องขึ้นนะส่งสัญญาณว่าเขาจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยอีกแล้วนะ
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นสองสกัดการคาดการณ์ของคนที่เชื่อว่าเศรษฐกิจพอดอกเบี้ยแพงเศรษฐกิจจะซึมเซาเยอะมากจะลดดอกเบี้ยเร็ว
ครับ
ประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรมพาวเวลก็บอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยการจะลดเร็วไม่ใช่ประเด็นเลยนะเราต้องคุมเงินเฟ้อให้อยู่หมัดมันคงจะไม่รีบลดดอกเบี้ยนั่นหรอกเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเดิมที่คิดกันว่าสิ้นปีนี้จะลดดอกเบี้ยเฟดจะลดดอกเบี้ยก็ไม่หรอกครับน่าจะเป็นปีหน้าซึ่งถ้าเร็วสุดก็ไตรมาสหนึ่งนะ
อืม ครับ
เพราะคำถามคุณศรีชัยว่าตอนนี้ทางการสหรัฐเลือกจะตรึงดอกเบี้ยละ
อืม
สกัดกั้นปัญหาของดอกเบี้ยไปกดดันภาระหนี้สินของประชาชนซึ่งทำให้แบงก์ไม่มั่นคง
ครับ
และเชื่อว่าเฟดจะทำการโดยที่สังคมไม่ได้รับรู้อย่างเต็มที่คือสร้างความเข้มแข็งให้กับธนาคารตาง
อื่ม ครับ
ประมาณนี้แหละครับเคลียร์ไหมอธิบายได้ชัดเจนไหม
อืม เคลียร์ชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
อยากฟังชัดเจนมากกว่านี้ทำยังไงนะ
เนี่ย ต้องไปสมัครเรียนนะครับที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับอาจารย์ครับที่เปิดรับสมัครแล้ว
เปิดรับสมัครอยู่โอเค
ไหน ๆ ก็มาประเด็นนี้แล้วครับอาจารย์ครับ
ครับ
มีข่าวที่เรียกว่าเป็นข่าวที่หลาย
ครับ
ๆ คนให้ความสนใจนะ ข่าว viral เลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ เกี่ยวกับน้องคนหนึ่งนะฮะที่เขาไปร่ำไปเรียนต่อแหละนะฮะ จนจบระดับปริญญาโทนะฮะ แล้วได้เกียรตินิยมอันดับ
ครับ
หนึ่ง ด้วยนะฮะ แต่ว่าในระดับปริญญาตรีนั้นเนี่ย
อืม
เห็นว่าน้องเขาเนี่ยนะฮะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
อันนี้อาจารย์ได้ติดตามข่าวลูกศิษย์คนนี้บ้างไหมครับอาจารย์ครับ
เห็นครับอันนี้เป็นเรื่องของวิทยาลัยผู้ประกอบการนะเพียงแต่ว่า
เออ อืม
ผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าน้องคนนี้จบเมื่อไหร่ยังไงต่างๆแต่ว่าผมพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับในหลักการเนี่ย
ครับๆครับ ครับอาจารย์
ก็คือว่าผมคิดว่าสถาบันการศึกษาทุกแห่งเนี่ยเราให้โอกาสคนเสมอ
ครับ
ผมว่ามหาลัยหอการค้าไทยเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกที่ทั้งรัฐเอกชนเนี่ยมันจะมีทุน
ครับ ครับ
เช่นทุนนักกีฬา นะครับหรือว่าทุนนู่นนี่นั่น
อืม ครับ
นะครับก็แล้วแต่แต่ละที่ที่จะเรียกชื่อหรือว่าจะมอบทุนอย่างไรนะครับ
ครับ
สำหรับโครงการที่เราสร้างก็คือโครงการวิทยาลัยผู้ประกอบการ
ครับ
เพราะว่าหอการค้าไทยเนี่ยนะครับคือเจ้าของเนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่ประเทศไทยต้องการสร้างเนี่ยให้เกิดขึ้นคือนอกจากภาคธุรกิจแล้วเนี่ยก็ควรจะสร้างผู้ประกอบการนะ
อืม
นะครับเราก็เลยไปสร้างหลักสูตรของผู้ประกอบการขึ้นมาโดยเปิดวิทยาลัยผู้ประกอบการขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็เด็กรุ่นแรกๆเนี่ย
อืม
นะครับจะได้ทุนโดยส่วนใหญ่
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเป็นการร่วมมือกับมูลนิธิสิริวัฒนภักดี
ครับ
นะครับในการที่จะส่งเสริมในเรื่องของมหาลัยเนี่ยให้ทุน
อืมๆ ครับ
ให้ทุนการศึกษา
ครับ
นะครับก็คือไม่เก็บตังค์เลยสักบาทหนึ่ง
อืม เรียนฟรีเลยครับ
ขณะที่มูลนิธิสิริวัฒนภักดีเนี่ยก็เปิดเอาบุคลากรที่เป็นมืออาชีพในภาคเอกชน
ครับ
นะครับ ให้ความรู้กับเด็กนักศึกษา แล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กนักศึกษาเหล่านั้นเนี่ยไปอบรมหรือฝึกงานในสถานประกอบการจริงของเครือของบริษัท
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เอาแบบเราเอาง่ายๆนะรุ่นแรกๆนะ
ครับ
รุ่นแรกๆเนี่ยแบบผมแบบเป็นเรื่องเล่าตำนานเนาะ
ครับอาจารย์
คือเขาเรียกว่าบางคนในการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเขาบอกว่า learn to be คือ
อืมเรียนที่จะเป็น
เรียนรู้เพื่อที่จะเป็นผู้ประกอบการ
ครับ
ซึ่งค่ายสำคัญของมหาลัย เอ็ม ไอ ที ซึ่งเราไปยึดโยงแนวคิดของเขามาอันหนึ่งเรามีความร่วมมือกับเขานะครับ
ครับ
เขาบอกว่า entrepreneur can be taught ก็คือผู้ประกอบการเนี่ยสามารถสอนได้
อืม ครับ
มันจะเป็นแนวทางที่เราจะสร้างสมประสบการณ์ให้กับผู้ประกอบการโดยการให้แนวคิดทฤษฎีฝึกปฏิบัติจริงและไปทำงานเศรษฐกิจศึกษากับองค์กรชั้นนำของประเทศนะครับ
อืม ครับ อืม
แต่ในโครงการเนี่ยก็มีการดูดวงเนี่ยเวลาตกฟาก
มีอย่างงั้นเลยเหรอครับอาจารย์
เพราะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเขาบอกผู้ประกอบการบางทีเขาบอกว่าเศรษฐีเนี่ยบางที
<chuckles>
born to be นะ
อ๋อ ค ครับ
อันนี้อาจจะมาสายมูเล็กน้อยนะ
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสมัครมาเนี่ยนอกจากความโดดเด่นในวิชาการแล้วเนี่ยโอ้โหลัคนาราศีเกิดนี่ก็มีประเด็นนะ
<laughs> เออ มันต้องมีควบคู่กัน
เพราะฉะนั้นรุ่นแรกๆเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเกิดมาแล้วดวงดีมากๆอ่ะ
อืม
นอกจากจะได้ทุน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการสั่งสมประสบการณ์ลัคนาเวลาตกฟากเนี่ย
ครับ
น่าจะเจอตลาดด้วยนะครับอันนี้เป็นกิมมิคที่เล่าให้ฟังนะแต่ในระยะหลังๆเนี่ยเราไม่ได้ดูลัคนาตกฟากเท่าไหร่นะครับ
เออ ครับ <chuckles> ครับ
พอรุ่นแรกๆเนี่ยก็คือการร่วมโครงการกันก็เอาเรื่องนี้มานั่งดูด้วยว่าคนสมัครเยอะก็ต้องบอกว่าเอ๊ะดวงคนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ประกอบการไหมดวงนี้เขามีความคิดสร้างสรรค์ยังไงอันนี้สายมูเล็กน้อยนะ
อืม <chuckles> ครับ
นะครับแต่ว่าผลงานในวิชาการเนี่ยต้องโดดเด่นครับแล้วก็แน่นอนว่าน้องที่เป็นข่าวในไวรัลเนี่ย
อืม ครับ
ผมคิดว่าคนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีแนวคิดอย่างนึงคือ
อืม
กระหายความสำเร็จ
ครับ
คำว่ากระหายความสำเร็จเนี่ยบางคนก็เป็นผู้ประกอบการที่ต้องการเงินแต่บางคนต้องการเป็นผู้ประกอบการที่ต้องการเปลี่ยนแปลงสังคม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายของการทำธุรกิจบางคนไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยเริ่มธุรกิจที่ช่วยชุมชนนะครับซึ่งเราจะเห็นหลังๆเนี่ยคำว่า เอส อี คือ Social Enterprise มีมากขึ้น
ครับ
บางคนนี่ก็ไม่สนใจฉันจะต้องการรวยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราดำเนินการในการสอนเราต้องปลูกฝังจริยธรรมเสมอคือว่าคุณต้องเป็นผู้ประกอบการที่ดูแลสังคมนะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อน้องสำเร็จการศึกษา
อืม
น้องก็มีพื้นฐานทางความรู้ที่โดดเด่นและผมคิดว่าเขาก็ไขว่คว้าหาการต่ออนาคตโดยการได้รับทุนและก็ไปประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนในระดับปริญญาโท
อื้อฮือ อื้อฮือ
แล้วก็กลับมาทำงานที่ทำงานเพื่อรับใช้สังคม
อื้อฮือ
และก็สร้างสรรค์สังคมผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เป็นข้อพิสูจน์เสมอนะครับว่าการศึกษานั้นช่วยทำให้คนมีโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้น
อื้อฮือครับ
และเมื่อเรามีชีวิตการศึกษาที่ดีขึ้น
ครับ
เรามีชีวิตการที่ดีขึ้นเราควรจะเป็นคนมอบให้คนอื่น
อื้อฮือ
ในเมื่อเราเคยได้รับสิ่งที่คนอื่นมอบให้สิ่งดีให้มา เราควรจะมอบสิ่งดีๆกลับคืนให้คนอื่นดังนั้นผมก็จะต่อเนื่องในการรณรงค์ว่าใครที่กู้ยืมเงินกยศอยู่เนี่ย
ครับ อา ครับ
ซึ่งได้โอกาสในการที่ได้เงินเป็นเงินภาษีของประชาชนที่เขาไม่ได้เอาไปพัฒนาถนนหนทางให้ชาวบ้านชาวช่อง
อืม ครับ
มาให้อนาคตทางด้านการศึกษากับเรา
ครับ
เมื่อเราสำเร็จมีงานทำเราควรจะคืนกลับให้สังคม และถ้าทำได้ช่วยให้มากกว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดด้วยในฐานะครูบาอาจารย์นะครับ
อืม ครับ
เพราะบางทีหน่วยงานที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยบางคนเนี่ยขับรถหรูนะ
อืม ครับโอ้
แต่เบี้ยหนี้กยศ
ครับ
คือผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าสามารถที่จะพิจารณาว่ากลับไปคืนหนี้เนี่ยทำเลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็มีโอกาสแบบนี้เนาะ
ครับ
ในเมื่อเราได้โอกาสเราได้ความสำเร็จเนี่ยก็คืนกลับอย่างน้อยคืนกลับให้กับต้นทางเพื่อสร้างโอกาสให้คนอื่นต่อถ้าไม่ให้โอกาสสังคมมากขึ้นก็ให้โอกาสกับคนอื่นได้ต่อยอดได้เงินเท่าเดิมเนี่ยอันนี้ผมรณรงค์นะครับ
ครับ
ผมไม่ทราบว่ามีคนที่กู้กยศแล้วไม่คืนหนี้เนี่ยฟังอยู่หรือเปล่า
อืม อืม
แต่สิ่งนี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าเมื่อเราได้สิ่งดีๆจากคนอื่นมอบโอกาสให้
ครับ
ทำไมเราถึงไปตัดโอกาสของคนอื่น ทำไมไม่สานต่อเอาโอกาสเหล่านั้นให้คนอื่นเพราะทุกคนที่กู้บอกทุกคนว่าเขาจะพูดทุกคนเมื่อได้รับเงินกู้นะครับเขาจะบอกว่า
อืม ครับ
อ๋อเขาคืนแน่นอนนะเพราะนั้นอันนี้ผมรณรงค์นะเป็นการพูดอาจจะโทนเสียงน้ำเสียงอาจจะดูเหมือนเหมือนดราม่านะ
ครับ <chuckles> ครับ แต่ก็
แต่มันกินใจผมมากเมื่อมีคนดูแลกองทุนมาให้ผมฟังว่าบางคนเนี่ยรายได้ดีใช้รถหรูแต่
อืม อืม ครับไม่คืนหนี้ ไม่จ่ายหนี้นะครับ ไม่ชำระหนี้ อืม
ใช่ครับ
ครับ
เพราะนั้นนั่นก็คือสิ่งที่ถ้าเราช่วยกันเนาะเพราะการศึกษาเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าการศึกษานั้นเปลี่ยนชีวิตคนจริงๆเพราะฉะนั้นหมั่นเรียนนะครับหมั่นต่อยอดนะและใครมีโอกาสให้เงินทุนกับคนอื่นได้ในการที่ต่อยอดการศึกษาให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงสังคมผมเชื่อว่าเราทุกคนก็น่าจะสนับสนุนให้โครงการแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ อืม
อย่างน้อยมหาลัยแห่งชาติไทยก็เป็นหน่วยการศึกษาหนึ่งที่เราใช้เงินของเอกชนเองล้วนและเราก็เปิดโอกาสให้ได้ในสิ่งที่เราทำได้ให้เงินทุนสนับสนุนเราทำได้แค่กำลังทรัพย์ที่เรามีเราไม่สามารถช่วยเหลืออย่างกว้างขวางนะครับเพราะนั้นก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็ช่วยสังคมไทยได้มากขึ้นครับ
อืม ครับ อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่อาจารย์เสริมมาด้วยนะครับ เรื่องราวของหนี้ กยศ. เนี่ยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยก็ยังมีน้อง ๆ หรือว่ารุ่นหลัง ๆ ของเราเนี่ยนะครับ ที่อาจจะจำเป็นแหละที่จะต้องใช้เงินทุนก้อนเนี้ย เพื่อที่เขาจะได้ศึกษาต่อยอด เขาจะได้มีโอกาสเหมือนเราบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรา เขาเรียกว่ามีโอกาสในการที่จะต่อยอดให้กับน้อง ๆ เหล่านี้ หรือว่าคืนสิ่งดี ๆ ที่เราเคยได้รับกลับมาให้กับสังคมบ้างเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีอะนะครับอาจารย์ครับ
ครับใช่ครับ
ครับ ครับ อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับอาจารย์ครับ พาอาจารย์แล้วก็คุณผู้ฟังเนี่ยนะครับ ไปที่ประเทศจีนกันบ้างนะครับ ไปโฟกัสกันที่ประเทศจีนครับ เนื่องจากว่าจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวจะเรียกว่าชั้นดีเราก็ไม่กล้าเรียกนะฮะ เอาเรียกว่าชั้นดีก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ชั้นเลิศ อ่า เราไปเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับอาจารย์ ชั้นดีในที่นี้ก็หมายความว่าเขาก็ชอบท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างที่ช่วงก่อนโควิดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวจีนนะฮะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไปที่ประเทศไหน อย่างผมไปที่ประเทศใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะฮะ อย่างสปป.ลาว อย่างพม่าเนี่ยนะครับ หรือว่าไปญี่ปุ่น หรือว่าไปฝากฝั่งยุโรปเนี่ยนะฮะ โอ้โห มีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยแทบว่าล้นประเทศเลยทีเดียวนะครับ ล้นประเทศทั้งนั้นเลยนะฮะอาจารย์ครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวของผลสำรวจนะครับที่เขาบอกว่า เอ๊ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยไม่อยากจะมาเที่ยวต่างประเทศแล้ว ถึงร้อยละสี่สิบสามกว่าๆเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ คือณตอนเนี้ย ณปีเนี้ยยังไม่มีแผนหรือว่ายังไม่มีแผนที่จะท่องเที่ยวต่างประเทศครับ เนื่องจากเรื่องของความปลอดภัยแหละ เป็นห่วงความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นของกับตัวเขาเองเนี่ยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีปัจจัยอะไรที่มันทำให้เรื่องราวของประเด็นความปลอดภัยเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ทีนี้เนี่ยทั่วโลกเขาก็มองกันนะครับว่าอย่างที่บอกไปอย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าคนจีนหรือว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเขาเที่ยวจริงๆฮะ เขาท่องเที่ยวต่างประเทศไปกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ หลายประเทศตอนนี้เนี่ยเพิ่งคลายจากโควิดเพิ่งปลดล็อกอะไรต่างๆนานา สายการบินหรือว่าประเทศบางประเทศเนี่ยนะครับก็เปิดให้สายการบินจีนเนี่ยบินตรงมาลงได้แล้วอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ครับ ทีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนไม่มาสิครับ มัน แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็น่าเป็นห่วง คือประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะไม่น่าเป็นห่วงเท่าไร เราก็อาจจะเห็นว่านักท่องเที่ยวจีนอะนิยม แต่ว่าบางประเทศที่เขาแต่งตัวรอแล้วเนี่ย แต่ไม่มา เอ๊ะ มันจะกระทบกันต่อเนื่องหรือเปล่านะครับอาจารย์ครับ
คือบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพนะครับถ้าคุณศรีชัยเริ่มต้นจากการสำรวจเนี่ยเขาไม่อยากออกมา
ครับ
ก็คือต้องบอกว่าเขาไม่อยากออกมาเลยในระยะยาวหรือเขาไม่อยากออกมาในปีนี้นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งมันก็ตีความได้สองอย่างเนื่องจากผมยังไม่เห็นบทสำรวจนี้นะครับ
อืม ครับ
และอาจจะยังไม่ได้เจาะลึกถึงข้อมูลมากพอเนี่ย
ครับ
หนึ่งเนี่ยผมว่าที่เขายังไม่ออกมาเพราะเขายังห่วงใยเรื่องปัญหาสุขภาพอนามัย
อืมครับ
ผมเชื่อว่าอันนี้คือคือจุดแรกนะครับเพราะตอนนี้ทางการจีนเขาเปิดประเทศแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ครับแต่ว่าเขาอาจจะมีความกังวลว่าถ้าออกไปติดมาจะกลับมายังไงออกไปแล้วก็ติดมันจะมีปัญหาติดขัดอะไรไหมผมว่าอันนี้ก็เป็นความกังวลอันนี้เป็นเชิงจิตวิทยานะครับ
อืม ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าห้ามไม่ได้อย่างที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองเนี่ยไม่อยากออกมาเพราะอันที่สองคือก็เศรษฐกิจจีนยังไม่ดีมันเพิ่งฟื้น
อืม ครับ
นะครับเพราะเนี่ยพอเศรษฐกิจเพิ่งฟื้นเนี่ยเขาเก็บตังค์ไว้ก่อนเขามีแผนการเที่ยวต่างประเทศเราไม่ใช้เงิน
ครับ
เพราะว่าเป็นไปได้อันที่สอง
อืม
อันที่สามเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้มาจากการที่ค่าเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยแพง
ครับ
อย่างคนไทยเนี่ยจะสังเกตนะครับว่าคนไทยเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศเยอะมากเนาะ
ใช่ครับ ช่วงนี้มากันเยอะ <chuckles>
และค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยแพงมากด้วย
ใช่ครับอาจารย์ครับ
แต่เราก็ไม่สนนะจะเที่ยวมีอะไรไหม
จนขนาดสรรพากรนี่มีการทำเรื่องของการ เขาเรียกว่านะ ระดมความคิดเห็นใช่ไหมอาจารย์ เรื่องเกี่ยวกับออกนอกประเทศเนี่ยจะต้องเสียภาษี
ครับ
นะครับ อาจารย์ครับ
ครับ
<chuckles> อืม
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าคนไทยเองก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้อั้นมานานก็อยากเที่ยวเนาะผมว่าคนจีนบางส่วนก็มีความต้องการแต่มันอาจจะเป็นว่าโอ้ค่าตั๋วมันแพงบางคนว่าเอ้ยยังไม่ไปอ่ะ
อาใช่ครับ ครับ อืมเบรกไว้ก่อน
ดีกว่า
อืม
ที่จะทำให้คนจีนอาจจะบอกว่าถ้าเดินทางมันแพงก็ยังแล้วกันเศรษฐกิจยังไม่ดีนะห
ค่รับ
วงใยด้วยสามารถประกอบกันเนี่ยมันก็ทำให้ยังไม่ต้องการออกมา
ครับ
แต่สังเกตไหมครับว่าสิ่งหนึ่งที่เวลาพูดถึงการท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขามองสองอย่างหนึ่งก็คือเอ๊ะมันมีข่าวออกมาว่าตอนนี้การอนุญาตให้คนจีนเนี่ยมาเที่ยวมันมีโควต้าอยู่นะ
ครับ อื
จะมันควบคุมโควต้าคนจีนเข้ามานะบริษัทนำเที่ยวต่างๆเขาจะออกมาบ่นส่งเสียงบ่นแบบนั้น
ม ๆ ๆ ๆ ครับ
อยากให้เราทะลุเรื่องเรื่องการออกเอกสารใหม่ให้เข้ามาท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้นผมเชื่อคุณที่ชัยคงจะเห็นข่าวนี้เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
อันที่สองเนี่ยเครื่องบินเนี่ยมันมีไม่พอ
อืม
นะครับบางทีเครื่องบินที่มีไม่พอเนี่ยมันจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องรอคิวนานกว่าจะได้ออกมา
ครับ
ผมคาดว่ามีปัญหาหลายอย่างนะครับแต่ว่าก็แน่นอนว่านักท่องเที่ยวจีนก็กลับกลายมาเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วล่ะตอนนี้
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าจะเข้ามาปีละสิบล้านคนเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยดูจากสถิติตอนนี้เข้ามาเดือนละประมาณ สองถึงสาม แสนคน
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็อาจจะต้องมาทดสอบดูว่าห้าล้านคนเนี่ยซึ่งก็คาดกันว่า ห้าถึงแปด ล้านคนในปีนี้จะมาเนี่ยน่าจะได้เป้าหมายอยู่นะอาจจะห้าล้านกว่าๆหกล้านซึ่งก็ต้องดูสถิติครับแต่ผมเชื่อว่านั่นคงเป็นเหตุผลหนึ่งสำหรับการท่องเที่ยวของจีนดังนั้นเนี่ยถ้าเวลาเราจะไปเที่ยวเนี่ยถ้าเราเลือกได้เนี่ยเราจะไปเที่ยวประเทศไหนก็ประเทศที่ชอบ
ครับ
แต่ถ้าประเทศที่ยังไม่ชอบเป็นการชอบอันดับสองอย่างประเทศอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นว่าเขาอาจจะสูญเสียโอกาสไปเพราะคนจีนก็ไม่ได้มีความคล่องตัวในการออกมาท่องเที่ยวข้างนอกตอนนี้ก็เลือกบางประเทศนะครับ
อืม ครับ
ขณะเดียวกันเองเนี่ยประสบการณ์นักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็อาจจะมีประสบการณ์ว่าเอ๊ะเขาไปประเทศหนึ่งเนี่ยเขาไม่อยากไปซ้ำก็ได้
อื ม ครับ
นะครับแต่ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ทุกคนพร้อมมาซ้ำแล้วก็มาแล้วก็ไม่เบื่อถ้าเราดูในโลกโซเชียล
ครับ
แต่เราก็จะเห็นบางคนที่บอกว่าโอ้มาประเทศไทยไม่เอาละไม่มาละแต่น้อยแต่ว่าบางประเทศที่เราจะเห็นในโลกโซเชียลบางทีก็บอกว่าไม่ไปละประเทศเนี้ยมาที่ไทยดีกว่ามันก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันก็มีหลายจุดแต่แน่นอนครับว่าตอนนี้ถ้าทุกคนเนี่ยสามารถประสานกับจีนได้ทำธุรกิจร่วมกันได้หรือค้าขายกับจีนได้เนี่ยก็จะมีโอกาสในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้ง่ายเช่นการท่องเที่ยวหรือการส่งออกนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าประเทศที่คนจีนไม่ไปก็อาจจะเรียกว่าสูญเสียโอกาสในการขึ้นขบวนรถไฟฟื้นเศรษฐกิจในรอบนี้ครับ
อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ ก็เป็น เป็นมุมมองต่าง ๆ นะครับ อาจารย์ครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับ ประมาณสักนาทีหนึ่ง ใกล้เปิดเทอมแล้วครับอาจารย์ครับ สำหรับน้อง ๆ ที่กำลังมองหาที่เรียนอยู่ อาจารย์จะแนะนำยังไงดีครับ
ก็ผมพูดแบบไม่ลำเอียงนะครับก็มาสมัครที่มหาลัยหอการค้าไทยได้เลยนะครับ
ครับ <chuckles> ครับ
นะครับในฐานะอธิการบดีก็ต้องพูดแบบนั้นนะแต่สำหรับผมถ้าพูดในฐานะนักวิชาการเนี่ยผมคิดว่าจุดแรกเนี่ยนะครับ
<chuckles> ครับ ครับ
ถ้าน้องๆเนี่ยชอบอะไรเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยค้นหาตัวเองเจอ
อืม
สมัครในมหาลัยที่ใช่คณะที่ใช่ครับ
อืมครับ
ผมเชื่อว่านี่คือระบบที่ควรจะทำนะเลือกมหาลัยที่ถูกใจ
ครับ
เลือกสาขาที่ถูกใจระบบการศึกษาตอนนี้มีการเปิดช่องนะครับ
ครับ
ถ้าเรียนแล้วเนี่ยเข้าไปในระบบเครดิตแบงค์นะครับเข้าไปสะสมหน่วยกิตเนี่ยอาจจะโอนย้ายไปที่มหาลัยต่างๆได้ถ้าเราเกิดเปลี่ยนความชอบเปลี่ยนความรู้สึก
อืม ครับ
บางครั้งเนี่ยการตัดสินใจด้วยตัวเองก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าปรึกษาผู้ปกครองปรึกษาผู้รู้หาข้อมูลให้รอบด้านบางทีเราจะมีมุมมองที่กว้างกว่าเดิมได้นะครับ
ครับ
แต่แน่นอนว่าบางทีในฐานะผู้ปกครองเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าผู้ปกครองบางทีเนี่ยเราคิดแบบบริบทเดิม
ครับ
แต่คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาสมัครเรียนในมหาลัยเนี่ยเขาคิดโดยบริบทใหม่ในสิ่งที่เขามีประสบการณ์ตรงและก็ความรู้ประสบการณ์ที่เขามีรอบข้างนะครับมีการวิจัยออกมาว่าในสิบปีข้างหน้าเราอาจจะเห็นงานที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
อืม
เช่นนะวันนี้เราเจอคำว่าอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งเมื่อก่อนไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นอาชีพใหม่ๆเนี่ยจะเกิดขึ้นมาเสมอนะครับและเป็นการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยเพราะฉะนั้นผู้ปกครองเองก็จะต้องเปิดใจนะครับว่าลูกหลานของเราเขาเรียนเนี่ยเขาเรียนโดยเลือกตามความชอบแล้วก็จากข้อมูลในวัยของเขาใน generation ของเขาเพราะฉะนั้นบอกว่าการคุยกันรอบด้านหาข้อมูลให้รอบด้านเลือกมหาลัยที่ชอบ
ครับ
เรียนคณะที่ใช่
ครับ
ก็ตัดสินใจเพื่ออนาคตของเราครับ
ครับ แหม วันนี้ก็หลากหลายประเด็นนะครับ ครบถ้วนเลย ขอบพระคุณนะครับ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนวัฒน์ พลวิชัยนะครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ แล้วก็ยังคงเปิดรับสมัคร แล้วก็รอต้อนรับน้องๆอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วยนะครับ อาจารย์ครับ
ใช่ครับครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่าน ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน